ตัดแก้วมากินนี่
ไลฟ์สดอ้วน
อ๋อเมื่อไหร่ยามี
แม่ดำเลย
คือเมื่อไหร่ยามี
มันอยากกินของที่
ชื่อเสียงสวยเลย
เขามันก็บ่ปานไหนนี่ไง
สุดยังนี่หนู
มันน่ะ
เพิ่นส่งมาให้
หมูย่างนี่โอ้เนื้อย่างนี่สั่นใส่ได้
ก็เขาแน่พี่เสียงเขาแน่
สวัสดีครับเอ้าปัดหน้าคือสดเถอะ เอาหมวกมาแม่อ้วน อาบน้ำหัวเต้นแล้วครับ สวัสดีพี่น้องเด้อ นอนน้อยแต่นอนนะ สวัสดีครับ พาพี่น้องรอบ้านก่อน เอาหมวกไหม <laughs> หัวฟู ใช่ละ หมวกยี่แซ่บอ้วน ปาดคนเบิ่ง300เหรอ สวัสดีนะครับ370ท่าน แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ไปใส่หมวกยักเข้ากัน ชิบ <laughs> น่ะ ส่งพิซซ่าเด้อบัดนี้ ไปส่งพิซซ่า <laughs> สวัสดี400คนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมบ้านครับลางคนบ่ทันได้เคยเห็นบ้าน ผู้ลางคนถามมาหลายว่าอั่นสร้างบ้านใหม่ติว่าซั่น ข้อยถ่ายอันนั้นลง บ่ได้สร้างบ่อัน หลังบ้านเฮาแหม เกือบไปไสหมดวะ
เดี๋ยวล้างปาก
อันบ่ได้สร้างใหม่เดะพี่น้องแต่ว่าต่อเติม พาพี่น้องไปเบิ่ง บ้าน อ่ะ อันนี้คือบ้านบุญนะครับบ้านเกิดเจ้าของ ต่อเติมเด้อพี่น้องบ่ได้สร้างใหม่เด้ <laughs> พี่น้องถามว่า เป็นหยังคือบ่อั่นเฮ็ดซานเหล้าแหน่ซานเหล้าบันเทิงศิลป์ซานเหล้าอั่น สตูดิโอแหน่นี่หลังบ้าน นี่หลังบ้านครับ ก็คือต่อเติมออกมาทุบ สิเฮ็ดห้องน้ำใหม่ เพราะว่ามันต่ำบัดนี้ถมดินขึ้น นี่ครับ อันนั้นห้องน้ำ แต่กี้หม้องนี้สิเป็นครัวก็เลยทุบใหม่ทุบออกนะครับ ทุบออก กำลังเฮ็ด เดี๋ยวพาไปเบิ่งซานเหล้า ซานเหล้าพี่น้องถามหานะบ่ได้อั่น บ่ทันได้ มันอันนี้บ่ได้มันไลฟ์สดบ่ได้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่า <laughs> เบิ่งข้างใน เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย มุดหมด นี่ซานเล้าหม้องที่ไลฟ์สดนะครับ คือหนึ่งอะ คือเฮ็ดอันนี้ใหม่ รื้ออันนี้ใหม่ครับ บัดนี้แม่ใหญ่ก็สิยกเสาขึ้นบัดเนี้ย ยกเสาขึ้นจักหน่อย ยกเสาขึ้น ควายอยู่ไสวะ ควายอยู่นาบ่ พ่อเอาควายไปนาแล้ว ซื้อควายไว้ซั้นเดะพี่น้อง อันนี้อยู่หลังบ้านนี่คอกควาย นี่หลังบ้านเดินดีดีเดะพี่น้อง บัดนี้ก็สิมา หาเฮ็ดหาสร้างอยู่พี้ล่ะบัดนี้ อันนี้ซานเล้าหม้องไลฟ์สดนั่นล่ะ พี่น้องถามหาว่าเป็นหยังคือบ่ ยามว่างเป็นหยังคือบ่ไลฟ์สด มันไลฟ์บ่ได้ครับ เพราะว่าสิยกเล้าบัดนี้เพิ่นสิเก็บของเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังมุงแล้ว มุงหลังคาแล้วครับ มุงหลังคาแล้ว เบิ่งบักม่วงดกบ่พี่น้อง บักม่วงข้อย บักม่วงหลังบ้าน บักม่วงพันธุ์หยังบุนี่เบิ่ง งามงาม บักม่วงพันธุ์หยังบุ งามคัก บัดนี้มุงแล้วนี่ก็สิเฮ็ดครัวแล้วก็สิเฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดห้องน้ำใหม่ เฮ็ดห้องน้ำใหม่เสร็จแล้ว ก็จั่งสิเฮ็ดห้องนอนเจ้าของ บัดนี้ที่แรกว่าก็สิเฮ็ดข้างในนั่นล่ะ ก็สิย้ายซานเล้า บัดนี้เบิ่งสิไปพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ย้ายซานเล้าเข้ามาอยู่ในบ้านเด้บัดนี้ ย้ายซานเล้าเข้ามาอยู่ในบ้านครับ มาอยู่ในบ้านอยู่หม้องใดติ อยู่ตรงนี้ครับ นี่อยู่ห้องนี้ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ย้ายมา เดี๋ยวสิย้ายมา เดี๋ยวสิมาเฮ็ดสตูดิโอห้องนี้นะครับ ห้องนี้นะครับ ห้องนี้คือห้องนอนข้อย ข้อยเฮ็ดเตียงใหม่ ข้อยซื้อเตียงใหม่ ข้อยลงทุนเฮ็ดเตียง คิดว่าน่าจะได้อยู่บ้านยาว <laughs> อันนี้คือห้องเจ้าของลิกจิก แต่กี้มันเป็นเตียงใหญ่นั่น ฟูกใหญ่ บัดทีนี้มันใหญ่โพด มันนั่นใส่ตู้ใส่หยังบ่ได้ นี่ก็ตู้เนาะ ก็เลยเอาเฮ็ดเตียงน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เล็กๆ ห้องนอนน้อยๆ ข้างห้องนี้สิเป็นห้องสตูดิโอเลย ห้องสตูดิโอเลยหม้องนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำใหม่หมดนะครับ พี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งไลฟ์สดแน่นอนครับ ได้เบิ่งไลฟ์สดไอ้ซานเล้าสตูดิโอแน่นอนครับ ใส่ชื่อเก่าแหละ แต่ว่าอาจจะบ่แม่นซานเล้าเด้อบัดนี้เด้อ สิเป็นอยู่ข้างในบ้านนะครับ ไลฟ์สดพี่น้องเบิ่งคือเก่า น้องสาวหล้าหัวตามาจากกรุงเทพฯ โอ้ย กรุงเทพฯ <laughs> หัวตามาจากในเมืองร้อยเอ็ด เรียนจบแล้ว พี่น้องบัดนี้เบิ่งกล่องข้าวบัดเนี่ย
พรีเซนต์
ผู้ใดอยากได้
สวยแฮงพี่น้อง
<laughs> พรีเซนต์เร็วๆ
อันนี้คือผ้าอบผ้าอบค่ะ
ผ้าอบ
อันนี้
พี่น้องบัดนี้ผู้ใดถามหากล่องข้าวกระติบข้าวจากไหลครับ
คือกระติบข้าว
พี่น้อง ผู้ใดถามหามาแล้วบัดเนี่ยมาแล้ว ใครอยากได้ สั่งเลยทางเพจนะครับเพจพระอบนะเพจเอียงก่อน เพจ
เพจเขียนเอาแอ
กระติบข้าวพระอบนะครับเพจ
ไม่ เพจเราก็ได้
เพจกระติบข้าวพระอบนะครับ เดี๋ยวสิโพสอยู่ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่นะครับรวบรวมในหมู่บ้านของเรามันเป็น หนึ่งผลิตเนี่ยก่อนหนึ่งผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านนะครับตะกี้ขายพระอบนะพี่น้องขายดีดีพี่น้องสั่งน้ำหลายหลายพี่น้องก็อุดหนุนไปหลายนะครับบัดนี้มันขาดช่วงเพราะว่าช่วงว่าหัน ผู้เฒ่ากับพากันเมียผู้เฒ่าตาบ่ดีแล้วเฒ่าไปนาเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดกลับขึ้นมาคือเก่าแล้วนะครับใครอยากได้ก็คือสั่งเลยนะครับผม สั่งเลยเด้อนะครับ น้องสาวหลางหัวตามาตาโรงเรียนเพิ่นเรียนเพิ่นปิดเทอม แล้วมอไซค์มาตอนปิดเทอมแล้ว พาพี่น้องเขาไปเบิ่งละอันนี้ <laughs> ครัวใหญ่มาอยู่นี่เด้ครัวใหญ่มาอยู่นี่นะครับ เป็นบ้านมันบ่เป็นสัดส่วนไหมพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิ จัดใหม่อยู่จัดอันนี้ใหม่จัดหม่องนี้ใหม่หมดเลยให้แม่จัดให้ใหม่หมดเลยนะครับบ้านบ่เป็นสัดส่วนครับตอนนี้กำลังบูรณะบ้านนะครับพี่น้องครับผู้ใดอัน เงินติบสุบาทสุตังก็เอามาลงนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดไปต่อเติมไปนะครับ แนวมันสิได้อยู่นำเฮาไปตลอดนะครับ นี่ก็กำลังเฮ็ดนะครับกำลังติด อันนี้แล้วติดสังกะสีแล้ว ส่ำนี้ก็บ่แม่น สิ เหยียบแสนบ่ดิพี่น้อง <laughs> บ่แม่นบัตรหลายบ่แม่นถูกเดะน่ะ เหยียบแสนบ่เดะเนี่ย คือบ่เตรียมตัวไปศรีสะเกษ บ่ไกลครับจากบ้านพูดไปบ่ไกล ปุ๊บสิไปฮอดประมาณคราวแลงๆพู้นล่ะนะครับคราวแลงๆ คราวเย็นๆนู่นแหละครับ เอ้าคือบ่เอาไปนี่เฮ็ดจักปุก น้ำยำ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณนะครับพี่ก้อย จากดาวเนปจูนครับแล้วก็ พี่สาวจากเยอรมันครับแล้วก็พี่เตี๋ยวนะครับ จัด ยำ60จานครับสั่งออเดอร์แล้ว60จานแจก ทีมงานของระเบียบวาทะศิลป์มื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ งานที่ศรีสะเกษยกเลิกแล้วครับเอา บ่ได้ยกเลิกเด้พี่น้อง พี่น้องบ่ได้ยกเลิกครับลำคือเก่ามื้อนี้ครับ พี่น้องอย่าสร้างกระแสเด้อ ลำเหมือนเดิมครับเวทีตั้งเสร็จแล้วครับ คันจะอันเจ้าภาพว่าคันมื้อนี้บ่ได้ลำ หมอลำเสียขึ้น10เท่าครับหมอลำบ่ไปลำ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าสร้างกระแสครับมื้อนี้ลำคือเก่าครับสอดแจ้งจังปาง ลำเรื่องลูกใจบาปครับมื้อนี้ครับ ผมกำลังสิไปลำนี่เตรียมของไว้แล้วนี่ เตรียมของไว้แล้วครับ ใช้กระเบื้องเถอะครับ จะบ่ร้อนครับ เงินบ่มีนี่แหล้วพี่น้อง
สปอนเซอร์กับกระเบื้องเข้าได้นะคะทุกคน
<laughs> เงินบ่มีนี่แหล้ว
สปอนเซอร์กระเบื้องเขาได้เด้อ
เสื้อสวยเนาะว่าซั่นเอ้ยขอบคุณเสื้อสวยๆจากพี่บีครับ เอาเบิ่งแหน่อ้วนอันแอดมิน
อะไร
เบิ่งอันเอามาถ่ายเต็มตัวให้หน่อย เต็มตัว
ไม่ได้ไม่เสียงไหม
ขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับ
อันนี้นะคะ
จากพี่เมย์นะครับของขวัญวันเกิดมาคืออันนี้แท้
เป็นชุดเลยค่ะ
อันนี้ยังก่อน <laughs> พนักงานเซเว่นพนักงานนั่น
พี่เขียวเดี๋ยวมา
ลำตามปกติเด้อพี่น้องเด้ออย่าพากันสร้างกระแสหลายหมอลำก็ยังคิดยากอยู่ยังบ่ได้ลำอยู่ มื้อแลงสอดแจ้งจังปางคือเก่าครับ ยกเลิกแค่วันที่11ครับมื้ออื่นแต่มื้อนี้ลำคือเก่าครับ ลำคือเก่าเด้อลำคือเก่าเด้ออย่าพากันสร้างกระแสครับพี่น้องครับหมอลำก็ โอ้ยจักสิว่าจั่งใด ย้านแต่บ่ได้ลำ
เขากินยังอ่ะ
ลำเหมือนเดิมนะครับผม สั่งยำส่งชัยภูมิมาสั่นพี่มะนาว <laughs> ใช้ได้พอดีเลยว่าซั่น มันคือพนักงานอันนั้นแท้พนักงานอยู่ในห้างนั่นแหม ไผล่ะสร้างนั่นว่าซั่น ชุดน่ารักขอบคุณครับอยากซิมฝีมือจังจ้าว่าซั่น ป้าเฮาบัดเนี่ยออกเดินทาง ก็สินอนเทิงรถแหละพี่น้องนอนมื้อนี้นอนน้อยแรงมื้อนี้นอนประมาณ3ชั่วโมงครับพี่น้องเพราะว่า ไป มาจัดบ่อนจัดนู่นนี่นั่นจัดห้องเจ้าของมื้อนี้เมื่อยแรง แรปเปอร์มากว่าซั่น จักแรปบ่แรปเลย <laughs> เก็บของขึ้นรถอ้วน เอายาขึ้นด้วยนะถุงยาน่ะ
เออ ไปอ่ะ ฮะ
พักเกษตรมาถึงวันพักเกษตร
<laughs> ว่าสิสร้างเรือนหอว่าซั่น โอ้ย12กาฬสินธุ์ยังไม่ยกเลิกครับ ตอนนี้มี2งานครับ ตอนนี้มีอยู่2งานที่เล่นได้ก็คือวันนี้วันที่10ครับศรีสะเกษครับสอดแจ้งจังปาง และก็วันที่12ครับ เล่น 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับอยู่กาฬสินธุ์ครับตอนนี้มี2งานครับนอกนั้นยกเลิกนะครับ ยกเลิกไปถึงวันที่19ครับ ครับผม คือตอนนี้ทุกอย่างต้อง save ครับ save ทุกอย่างพี่น้องเห็นใจนำแน่เด้อเห็นใจหมอลำนำแน่ ถามว่าย้านบ่มันย้านแปรตายล่ะคนเราน่ะแม่นบ่ มันย้านหมดโรคผู้ใดสิบ่ย้านแม่นบ่พี่น้องโรคร้ายแรงปานนี้ผู้ใดสิบ่ย้านทุกคนกลัวหมดแต่ก็ต้องทำหน้าที่ ของตัวเอง เราได้รับผิดชอบหน้าที่แล้วเราต้องทำให้มันดีที่สุดครับ รู้จักพี่น้องรู้จักคำว่าจรรยาบรรณบ่ครับนี่คือจรรยาบรรณของหมอลำคืออยากลำบ่แม่นว่าหมอลำบืนเล่นเดะบ่แม่นหมอลำไปขอเล่นบ่บ่ได้บืนเล่นแต่มันคือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบครับ หน้าที่ต้องรับผิดชอบครับพี่น้องครับ เอาแต่แซ่บจ้ะ <laughs> ต้อง save ตัวเองครับ แม่นครับ ผมก็สิ save เจ้าของ หมอลำก็ต้อง save ให้ดีที่สุด ต่างคนต่าง save กันนะครับ ลำคือเก่าพี่น้องครับ พี่น้องบ่ทันบ่ คือพี่น้องอยากให้พี่น้องถามครับ บ่รู้เรื่องบ่เข้าใจพี่น้องอย่าเว้าไปเองอย่าคิดไปเองเด้อ พี่น้องถาม ถ้าเกี่ยวกับหมอลำเดะ ถ้าหมายถึงว่าถ้าเกี่ยวกับ หมอลำให้พี่น้องถาม พี่น้องบ่รู้พี่น้องถามเด้อ อย่าพากันไปชี้โบยชี้บ้ายแล้วก็พากันเว้าไปเองนะครับ ผลเดือดร้อนมาตกมาอยู่ที่หมอลำ ทุกอย่างมาลงหมอลำหมดมันไม่ใช่นะครับดราม่าอีกแล้ว ข้อยดราม่าอีกแล้ว ข้อยสูน <laughs> พาพี่น้องเบิ่งบ้านซื่อๆนะครับลางคนว่าสร้างบ้านใหม่ติบ่ครับเฮ็ดต่อเติมทุบอั่นข้างหลังบ้านทุบอันนั้นออกซื่อๆนะครับ ยกเลิกหมดแล้วนะครับเล่นได้แค่วันนี้แล้วก็วันที่12ครับนอกนั้นยกเลิกหมดครับ ยกเลิกไปถึงวันที่18เนาะที่เพิ่นบอกว่า10ถึง18นะครับงดก่อนนะครับ งดก่อนนะครับ แม่นครับงดก่อน10ถึง18งดก่อนนะครับ แต่ว่าหลัง18อาจจะมีบ้าง ตามพื้นที่ถ้ามันดีขึ้นก็เล่นได้ปกติแต่ถ้ามันแย่ลงก็ต้องพิจารณาอีกครับงานต่องานครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ ขอหอมแก้มแหน่เด้อมื้ออื่นพะนะว่าซั่นอีแม่ แม่เพลินสวัสดีแม่เพลินนะครับพ้อกันครับแม่มื้ออื่นกาฬสินธุ์เอ้ยมื้อฮื้อมื้อฮื้อซั้นดอก มื้อฮื้อเดะแม่มื้อฮื้อ12กาฬสินธุ์ครับ ตอบแชตแหน่จ้าว่าซั่นเบนจี้ แม่นครับอยากรู้ต้องถามเนาะแม่นครับ ถามตัวหมอลำดีที่สุดครับพี่น้องอย่าฟ้าวเว้าเองเออเองเว้าเองทุกอย่างมันมีผลนะครับผลตามมาตกอยู่ที่หมอลำครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ รู้แล้วอย่าฟ้าวสูนหลายแม่สิจัดให้ดอก ไปแล้วครับไปลำแล้วครับพี่น้องครับ ออกเดินทางแล้วครับ รองเท้าไปไสหมดฮึ รองเท้าแต่ว่าแต่คู่แหม พี่น้องพ่อโอบเด้อกล่องข้าวเฮ็ดมาจากไหลครับผู้ใดอยากได้พี่น้อง ทักมาในเพจเลยนะครับผู้ใดอยากได้จักกล่องเนี่ยทักแชทมาในเพจแอดมินรอตอบอยู่
ทักแชทมาด้วยก็ได้
มื้อแลงลำแล้วก็สิเข้าบ้านคือเก่าครับกลับมาบ้านมานอนบ้าน เพราะว่าว่าง11เนาะ12มีอยู่กาฬสินธุ์นะครับบัดนี้สิบอกบุญพี่น้องเด้อวันที่12 12บ้านบูธเฮ็ดผ้าป่า สร้างนะครับสร้างไอ้ ยาคูพานบ่แม่ เพิ่นสิสร้างยาคูพานบ่ วันที่12 12แหม สมทบทุนสร้างยาคูพา อยู่อั่นวัด เดี๋ยวสิบอกบุญพี่น้องอยู่นะครับ อ้วนไปเอารองเท้าให้แหน่ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง คือเป็นเอียเลียจั่งซี้ แซ่บเด้อล่ะ ส้มจาง เดี๋ยวจะทำก่อน ปิดเทอมแล้วบ่
กินแล้ว กินแล้ว
คือสางเรียบร้อยไป
อืม ทำเป้าไว้ปะ รองเท้า สู้ครับพี่น้องครับ ชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องสู้ครับ มีอย่างเดียวครับบ่สู้ก็คือตายครับ คนเฮาเนาะ บ่อยากสู้ก็คือตายครับ ตายแล้วก็แล้วดอก แม่นบ่ ไปแล้วครับพี่น้องครับ มาแลงพ้อกันครับศรีสะเกษครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์เด้อนะครับ ผู้ใดบ่มีทิปหน้าเวทีเด้อพี่น้อง ทิปบ่ได้นะครับ ผู้ใดอยากให้กำลังใจก็คือออนไลน์มาเลยนะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็คือสามารถออนไลน์ได้นะครับผม วันนี้ขอบคุณพวงมาลัยนะครับ จาก บ้านแฟนคลับนะครับ แล้วก็บ้านคู่นราบูธนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ